ครูสุวรรณกิจโกศล ที่เคารพ และความด้วยความอาลัยอย่างยิ่ง กับผม พร้อมด้วย ศิลปินมรดกอีสาน อาจารย์หมอลำผมหอมสกุลไทย พร้อมคณะ ได้มาตาม คำสั่ง ตามเจตนารมณ์ของท่าน หลวงพ่อพระครูสุวรรณกิจโกศล ท่านได้สั่งโดยวาจา ในวันที่มาเยี่ยม และท่าน ได้ให้หมอลำ ได้ลำให้ฟัง ก่อน ที่ท่านหลวงพ่อจะจากไปบ่นานก่อนงานธาตุพนม และท่านได้สั่งโดยวาจาว่า ต่อหน้าหมอลำผมหอม ว่า คันพอตาย ให้มาล่ำให้โลดเด้อว่าซั่น ก็สิขอ ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของท่านหลวงพ่อ ล่ำถวาย ความอาลัย ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณกิจโกศล เชิญครับ
ศีลเอ๋ยเพิ่นว่าศีลสีสางของทำงามสง่า โอ้หนอคันว่ากินนั่นของหอมนออยู่ไกลลุ่มฟ้าหรือซ่าย้อนว่าแต่ศีลบ่ไล่สิ้นแห่งกินหอม มือนี้ ผมหอมนั่งได้มาลำลอง เดนอคือความพอได้สั่ง สาธุดวงวิญญาณของคุณพ่อขอให้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ ท่านพระครู สุวรรณกิจโกศลเนาเอ๋ย โอ๋หนอย่ามเพิ่นบวชสืบสร้างข้องเพศเป็นสงฆ์ไปดำลงชีวิตดังองค์พุทโธเจ้า นี่แล้วท่านได้เอานั้นต้นเขาในข้องพุทธบาทตั้งหักธรรมชาติแท้แนวเสือนอชาย เพิ่นว่ากันว่าเป็นนันไส้นี่ประเพณีเพิ่นพาเราแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นทรงเว้าสั่งสอน แต่ก่อนองค์พระพุทธเจ้า เน่าอยู่สาวัตถีนะพระวิหารเสตวันอันอยู่สาวัตถีกว้าง โอ๋หนอเพิ่นได้ทงตัดไว้มีลูกไส้ได้บวชตอบแทนคุณพ่อแม่ไว้เพิ่นเพียรเลี้ยงให้ใหญ่มา เพิ่นว่าเพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่หากนักเกิงผู้ผาแม่นเสียวนั้นยังซาเปรียบปานบ่มีใด โอ๋หนอแม่นเสียวนั้นยังให้เงินทองของมีค่าบ่ปานแล้วคำเอ่ย แม่นว่าแม่นว่าเอานั้นเสื้อผ้าพื้นกว้างหอกาย อันว่าอันว่าของเครื่องใส่ เครื่องอยู่แนวกินยังบ่ปานถือศีลตอบแทนเอาไว้ เพิ่นว่ายามทานบวชสืบสร้างของเพศพรหมจรรย์บอกกสัญญาศึกระลึกไปทางลาย นี่แล้วไอ้ทานมีใจมันขยันเนียนเพียรพำประพฤติธรรมเพิ่นบอกขานใจมันเที่ยงตรง โอ๋หนอท่านประสงค์นั้นเฮียนหูทั้งไฟนะคันธะทั้งบาลีหรือธรรมะเอกโทเพิ่นเฮียนหู แต่ก่อนบ่ได้ปัญญาปูสมองไว้ไหลเลียนมีความเพียรสืบสางสินซอยอยู่สุยาม สาธุผู้ขาหมอลำผมหอม มาลำให้ฟังคือหลวงพ่อที่สั่งไว้เสียงพิณเสียงแค้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สาธุให้หลวงพ่อรับสบายขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้าเด้อหลวงพ่อพระครูเด้อ กะสิลำก่อน ตอนเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเนาะค่ะเนาะ บัดนี้กล่าวถึงองค์พุทโธเจ้าหนีพิมพาไปบวชทรงผนวดนั้นสืบสางปางกว้างบ่ห่วงใย เพราะว่าเพราะว่าองค์นั้นเอกไทย ท้าวทานสีทธาพระองค์คล้องปังตาบ่อุ่นใจดังไฟจี โอหนอควรสีหนีไปสาง หาทางพ้นเกิดแก่หาทางกันนั่นแหละแก่ความเฒ่าแก่ตาย เพิ่นว่าบ่ให้วนนั้นเวียนไหว มาเกิดในสงสารให้ไปถึงนิรพานอยู่สบายหายหอน มือหนึ่งเด้อพ่อล่านันตีคอน คนนอนมิดมีองค์พระศรีทธาสะดุ้งนอนตื่นขึ้นเห็นแล้วอุตางกตา ว่าควรไปบวชนั้นสืบสาง ห่างยานั้นพิมพาไก่บุตตาลาหุนลูกตนผู้เพียรเลี้ยง เปิดว่าพิมพาเอ้ยเจ้าเตียงเลี้ยงให้นอนเตียงไม่ดูให้นอนอูผาเหลืองให้นอนเฮียงแม่เจ้าสาเดอเท้าพอสิไป เปิดว่าพอนี้อยู่นั่นบ่ได้ สิไปบวชเป็นฤาษีนี่ดอกเด้อพิมพา ลาก่อนเด้อลาหุ่นลูกตนผู้เพียรเลี้ยง โอ้หนอบ่อาจล้อคอยใด เดินนานย่านเจ้าตื่นยามเมื่อหูเมื่อขึ้นสิเฮให้บ่ให้ไป บัดนี้ว่าแล้วตัดสั่งใส่ ท้าวทานนายสัน สันเอ้ยสัน ให้เจ้าจัดอันแต่งอ่านส่งมา เพิ่นว่าเพิ่นว่ากันทกามา พาพระองค์นั้นวิ่งแลนนายสันแกนอยู่ข้างหางมาดูแลนตาม โอ้นอพ่อไปถึงนั่นแม่น้ำสือราโนมาพระองค์จ้ากับนายสันให้ตาวคืนกลับบ้าน บอกว่าไปบอกพิมพาลากับบุตตาลูกอ่อน แน่เด้อบอกบิดอนนั่นมารดาว่าพระองค์นั้นบวชสางบ่หวังโค้งนั่นตาวคืน ส่วนว่าส่วนว่าทางนายสัน เดนอนั่นก็ให้สาอึนนั่นโค้งตาวนั่นขึ้นปัง โอ้หนอพ่อไปถึงกลางทางห่างองค์พุทโธเจ้า บาดว่ามาเลยเงาบ่เห็นหน้า องค์พุทโธได้ไกลห่างมาเลยอกแตกมังไตจ้อยอยู่วางทาง ส่วนว่าส่วนว่าสีตถาเท้าเอาพระขันมาตัดเกตอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นจริงแท้แน่นอน โอ้หนอพระเกศลอยขึ้นฟ้า หอเวินเวหน กติกามหาพรหมมารับผมเอาไว้ เพิ่นว่าไปประดิษฐานไว้ ดาวดึงเทวโลก เอิ้นว่าพระธาตุเกศแก้ว จุลนีเจดีย์สถานพันฟ้าเทวาไว้อยู่สุวรรณ บาดว่าส่วนนายสันกลับมา ปัดโค้งเท้าขึ้นปังพอไปถึงกลางทางโดนห่างองค์พุทโธเจ้า นี่แล้วมาเลยเงาบ่เห็นหน้า องค์พุทโธได้ไกลห่าง มาเลยอกแตกมังไตจ้อยอยู่วางทาง บัดนี้พรว่าพิมพ์นั้นพาน้องได้หูข่าวจากนายสันโศกโศกีลำพัน หำให้ทางน้อง บอกว่ามองไปเห็นบุตรตาน้อยนอนหลับตาบ่หูอื้อตื่นเด้นอเสียงแม่ให้สะอึนลาหุ่นเจ้าบ่ต่างไกล นี่แล้วคันว่าแม่นนั่นไผนอสิมาเลี้ยวดูนา บุตรตาลูกอ่อน เด้นอลูกก็ยังน้อยน้อยบ่ทันหูเรื่องอีหยัง เพิ่นว่าน้ำตาพังไหลน้ำแก้มแนมดูไปมิจี เด้นอ บอกว่าสีตถานั่นเอ้ยอายอายสิหนีไกลน้องความเดียวบ่เอิ้นสั่ง เด้นอ เพิ่นว่าตั้งแต่ไม่ใหญ่หักตั้งแต่คอนใหญ่ลมมันยังเอิ่นสั่งต่อ บัดนี้เอาละนอปานนี้สิโจก่อนหรือสากรขอไว้พ่อในทุกท่านให้ยืนมั่นคู่สุคน
ครับพี่น้อง กับจบลงไปด้วยความตั้งใจเนาะครับด้วยความเรียบร้อย กับ พอดีทาง คณะหมอลำหมอแคน หมอกองหมอพินหมอชิง กันได้มาลำ อวยพร ผู้รับบริจาคสร้างห้องสมุดประชาชนเสริมราชกุมารี ของวัดพระธาตุพนม ตั้งแต่วันที่สี่ มื้อนี้กับวันที่สิบสาม ปิดมื้อคืนนี่วัน รับอยู่เก้ามื้อเก้าคืนอยู่วัดพระธาตุพนม กับบุญบารมีขององค์พระธาตุปกปักรักษาเสียงบ่หาย ยัง ยังยังอยู่รอดปลอดภัย ก็เลยเสด็จ กราบลา ญาติโยมเนาะพี่น้องเนี่ยเพราะว่าบ่ทันได้เมื่อเฮือนเมื่อสร้างมาตั้งแต่วันที่สี่แต่เช้าๆก็เลย เมื่อเมื่อคืนนี่ก็ล่ำฮอดสามทุ่มสี่ทุ่ม คืนสุดท้าย ก็ นอนอยู่วัดพระธาตุพนมตื่นแต่เช้าๆฝ่าวมา ล่ำให้ถวายให้ท่านพระครูเพิ่น นะครับ เพราะว่า เมื่อ ตอนมาล่ำอยู่วัดพระธาตุพนม เป็น เสียไป พอดี ลูกศิษย์ลูกหลานเป็นโทรไปหา ก็ รับโทรศัพท์ ก็บ่แม่นบ่แม่นเสียง